รุ่นย่อยใหม่นะครับ รุ่นท็อป Sport Lux ครับ คิ้วล้อ ซุ้มล้อเป็นสีดำ กระจกมองข้างตัวหลังคา ชุดกันชนด้านท้ายเป็นสีดำ เครื่องยนต์อัตราเร่งปรูดปาร์ตจี๊ดจ๊าดอย่ามาถามหาความประหยัดเคลมเอาไว้ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร ช่วงล่างเต็ดเอาไว้ค่อนข้างที่จะสปอร์ต ความปลอดภัย i-Active Sense มาเพิ่มให้อีก 6 รายการ Adaptive Cruise Control ยันคันหน้าจอดหยุดนิ่ง แล้วก็ตามรถคันหน้า Stop and Go เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทำการทดลองขับ New Mazda CX-3 ครับ โฉมนี้ก็ยังคงเป็นโฉม Minorchange อยู่นะ change กันมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้มีการปรับเปลี่ยนมีการเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาหลายรายการด้วยกัน แล้วก็มีการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่นะครับ รุ่นท็อปใหม่นี่คือรุ่น Sport Lux ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 970,000 บาท ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ฟีเจอร์ที่ได้มาครั้งนี้ ยังพอสู้ไหวไหมในกลุ่มรถแบบ crossover เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับ New Mazda CX-3 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Sport Lux นะ ก็ได้รับการตกแต่งที่ Sport Luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็มาพร้อมกับกระจังหน้า Signature Wing ที่เป็นแบบสีดำ ถ้าเป็นรุ่นแบบ Comfort รุ่น Base รุ่น Base Plus เนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็การตกแต่งที่คิ้วล้อ ซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นสีดำ กระจกมองข้างสีดำ ตัวหลังคานะครับ เสา A เสา B เสา C เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่สติกเกอร์ด้วย เป็นการ paint ไปที่สีตัวถังเลยนะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านท้ายก็เป็นสีดำล้ออัลลอยเป็นสี two-tone ขนาด 18 นิ้ว อันนี้เป็นลายใหม่นะ ก็อุปกรณ์ภายนอกฟีเจอร์ที่ได้ในรุ่น Sport Lux ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบสีดำเพิ่มความสปอร์ตนั่นเอง ส่วนภายในห้องโดยสารเพิ่มความ Luxury เติมเข้ามานะครับ ก็จะมีในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าที่หุ้มหนังสีเทาฟ้า แล้วก็เดินด้ายตะเข็บนะครับ สี copper สีทองแดงเสริมขึ้นมา เช่นเดียวกับแผงประตูก็จะเป็นหนังสีเทาฟ้านะครับ แล้วก็กรอบแอร์จะเป็นสี copper สีทองแดงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบแกน Luxuate นะ ก็จะเป็นเบาะหนังสลับกับผ้า Alcantara นะ ก็ให้ feel ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่ทำให้ New Mazda CX-3 เนี่ยราคากระโดดขึ้นมาจากรุ่นท็อปเก่าถึง 70,000 บาท ก็คือการเพิ่มระบบความปลอดภัย i-Active Sense ครั้งนี้ Mazda ใส่มาให้ครบแล้วสำหรับ New Mazda CX-3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติที่ด้านหน้า เตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติที่ด้านหลัง RCTB RCTA ใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ Blind Spot กล้องรอบคันจากเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน อันนี้ใส่มาให้แล้วนะครับ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงตามอัตโนมัติใส่มาให้ แล้วก็ที่สำคัญคือ Adaptive Cruise Control ครั้งนี้ Mazda ใส่มาให้เป็นแบบ Stop and Go ด้วย แล้วก็ตามยันความเร็วต่ำได้ด้วย มันก็คือชื่อระบบ Mazda Radar Cruise Control นั่นเองนะก็ใส่มาให้เหมือนกับรุ่นพี่ CX-30 ที่ขายดิบขายดีนะครับ ลูกค้า Mazda อยากได้ Mazda ก็จัดให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือรายละเอียดนะครับฟีเจอร์นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมา แต่ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 ลิตร หนึ่งเดียวในคลาสนี้ยังไหวอยู่หรือเปล่า ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดลองขับพร้อมๆกันครับ ส่วนสมรรถนะการขับขี่แหมอันนี้บอกตรงๆ ผมขับเองอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ รถส่วนตัวก็ใช้ Mazda CX-3 เป็นประจำอยู่แล้วนะ ในตัวใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างหรือว่าตัวเกียร์ก็เป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ ต้องบอกเลยว่า Mazda CX-3 เนี่ยเป็นรถ crossover ที่ขับสนุกมากๆ จุดนี้แหละที่ทำให้ผมเลือกใช้งานนะครับ New Mazda CX-3 เนี่ยที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวในกลุ่มนี้ที่ให้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรมา ตัวเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยี Skyactiv G นะครับกำลังอัดเนี่ยสูงที่สุดในคลาสนี้เลยนะ 14.0 ต่อ 1 นะครับกำลังอัดสูงมากๆ แล้วก็ตัวแรงม้าเนี่ย 156 แรงม้า แรงบิด 204 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าตัวสเปคตัวเลขกำลังเนี่ยสูงมากๆ ซึ่งตอนที่ผมซื้อใช้งานเนี่ย ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีแบบรถไฮบริด รถ crossover e-power อะไรต่างๆออกมานะ ถ้าเทียบเป็นรถแบบสันดาปเครื่องยนต์เบนซินด้วยกันนะ ต้องบอกว่าสเปค ตัวเลขแรงม้าแล้วก็แรงบิด Mazda CX-3 เนี่ยสูงที่สุดแล้วในตอนนั้นนะครับ ผมถึงเลือกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตัวเกียร์ Mazda เนี่ยเป็นเกียร์รุ่นเดียวเลยนะที่เป็น Torque Converter อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Skyactiv Drive 6 Speed ซึ่งการเปลี่ยนเกียร์แบบ Torque Converter เนี่ยมันก็เราจะคุ้นชินมากกว่า CVT อยู่แล้ว CVT มันจะลากรอบสูงนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์มันจะต่อเนื่องแบบลื่นไหล เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว แต่ว่าเป็น Torque Converter เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเกียร์ manual มันมีจังหวะ รอบเครื่องยนต์ฟาดไปสูงปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ตกลงมาอะไรเงี้ยมันจะคุ้นชินมากกว่า แล้วก็การดูแลรักษานะครับ torque converter ก็ทำง่ายกว่า ก็แค่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ตรงตามเช็คระยะก็แค่นั้นเอง การดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่านะในระยะยาว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดี แล้วก็ส่งผลถึงการขับขี่ที่สนุกเร้าใจด้วย เครื่องยนต์อัตราเร่งอันนี้ผมยืนยัน confirm ขับใช้งานด้วยตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อัตราเร่งทันใจแน่นอน เพราะ feel มันจะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยกระฉับกระเฉง เน้นปรูดปาร์ตจี๊ดจ๊าดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างต้องบอกว่าในกลุ่ม crossover ด้วยกันขับมาหลากหลายรุ่นกว่าจะตัดสินใจซื้อ ต้องบอกว่าเขาเซตเอาไว้ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเลยนะ คือเดิมๆเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นแบบ สปอร์ตตัวใหม่นี้นะ รุ่นเริ่มต้นเขาก็มีความสปอร์ตอยู่แล้วช่วงล่างมันถ้าผู้ใหญ่มานั่งอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบเอ้ยแข็งไปนิดนึง อาจจะมีตึ้งตั้งอยู่บ้างถ้าขับด้วยความเร็วต่ำเวลาเข้าซอยอะไรเงี้ยเจอตัวหนงตัวหนอนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกตึงตั้งกระด้างนิดนึงนะแต่ถ้าคุณขับเร็วๆเดินทางไกลๆนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วสูงสักนิดนึงเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าระบบช่วงล่างของ Mazda CX-3 เนี่ยมัน firm มากๆนะครับการมุดการปาดซ้ายขวาอะไรเงี้ยเฮ้ยมันนิ่งนะครับมันไว้ใจได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ชอบก็คือในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ Mazda กับ Honda เนี่ยผมชอบในเรื่องของ handling น้ำหนักพวงมาลัยของเขาคือมันไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป มันมีน้ำหนักที่กำลังพอดี แล้วก็ขับด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยมันไม่เหวอนะครับถ้าพวงมาลัยเบาๆเนี่ยพอขับความเร็วสูงๆแล้วพอเราขยับพวงมาลัยเนี่ยมันจะหน้ามันจะไวเพราะมันเป็นรถ แบบขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยหน้ามันจะฉกๆหน่อยผมไม่ค่อยชอบนะครับอย่างเงี้ยกำลังดีตึงๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับหนักนะครับเข้าไปวนจอดในลานจอดรถเนี่ยอย่างเนี้ยเข้าซอยแคบๆเนี่ยการ turn พวงมาลัยแรงต่างเนี่ยนะ มันค่อนข้างทำได้คล่องตัว แล้วก็ขนาดของตัวรถเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นท็อปใหม่นะครับรุ่น Lux Sport คันนี้เนี่ยที่ราคาค่าตัวโดดขึ้นมาอีก 70,000 บาทเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ครั้งนี้ Mazda ใส่ iActive Sense มาเพิ่มให้อีก 6 รายการด้วยกันนะก็จะเป็นระบบความปลอดภัย iActive Sense ที่ลูกค้าหลายๆ คนเนี่ยอยากได้นะครับ เพราะว่าตัว CX-3 เองเนี่ยมันเป็น น้องเล็กสุดในตระกูล CX Series เป็นน้องเล็กในรถแบบ SUV ระบบความปลอดภัยหลายๆ คนบ่นว่าอยากได้เหมือนกับรุ่นพี่นะครับ ครั้งนี้ Mazda ก็ใส่มาให้แล้ว แต่ใส่มาให้ในตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับ Lux Sport เท่านั้นก็จะมีระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกให้เองอัตโนมัติอ่ะมีมาแล้วนะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ แยกต่างหากมีมาให้นะครับ RCTA ด้านหลังก็คือเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังอันนี้มีมาให้แล้วนะครับ เปิดปิดไฟสูงต่ำมีอยู่แล้ว แล้วก็ Blind Spot มีอยู่แล้ว เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้ได้ถึง Stop and Go เลยก็คือยันคันหน้าจอดหยุดนิ่ง แล้วก็ตามรถคันหน้าออกไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลายๆ คนบ่นอยากได้ Mazda ใส่มาให้แล้ว เรียกได้ว่าเป็น crossover ที่ระบบความปลอดภัย ก็ครบครันนะ สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ก็ถือว่าครบแล้ว แต่ถ้าคุณเอาไปเทียบกับ รถสัญชาติจีนนะครับ หรือว่าน้องใหม่อย่าง Toyota Yaris Cross เนี่ย ถ้าเอามาเทียบฟังก์ชันระบบความปลอดภัยโอเคแหละ New Mazda CX-3 อาจจะเป็น รองอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าระบบที่มีให้เนี่ยก็เป็นระบบที่ มาตรฐานช่วยเหลือมาตรฐานช่วยเหลือ advance ที่ควรจะมีอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าให้มาครบ และหลายคนอยากรู้นะครับ เครื่องมันใหญ่ 2.0 ลิตรเบนซินตัวเนี้ย มาแบกน้ำหนักตัวเนี้ย อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยทำได้เท่าไหร่ ซึ่งต้องยอมรับตรงๆว่า Mazda เนี่ยหลายๆ รุ่นหลาย ๆ คันเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักเลยนะ เขาพูดถึง feeling การขับสมรรถนะการขับขี่ของเขาว่าเหนือชั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็สอดรับกับ character ของตัวรถเขานะ ตัวรถเขาขับสนุก แต่ว่าอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ถ้าเทียบกันในกลุ่มที่เป็น crossover ณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่า Mazda เนี่ย ประหยัดน้ำมันน้อยสุดเลยนะ เคลมเอาไว้ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งผมขับมาให้ตายยังไงขับมาจะ 3 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่เคยแตะ 15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะเนี่ยอย่างวันเนี้ยขับกันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบเร่งเร็วอะไรมากนะ ตอนนี้ก็ป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยเอเวอเรส13.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าคุณมองหาความประหยัด ใน CX-3 เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ทางอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้นะ เพราะว่าในกลุ่ม cross over ด้วยกันตอนนี้มันมีทั้งแบบโอ้โหเครื่องไฮบริดเครื่องที่เล็กกว่านี้ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยโอ้โหทำได้กันแบบเคลมเอาไว้ใน Eco Sticker 20 ขึ้นไปหมดเลยเนี่ยมี e-power อีกใช่ไหม Yaris Cross ที่เปิดมาใหม่เนี่ย26.3 เข้าไปแล้วเงี้ยขับจริงๆก็ได้ 20 กว่า แต่ CX-3 ก็ยังเน้นขับสนุกมุดมัน เร่งแซงทันใจ แต่อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็อย่างที่เห็นนะครับ 13 นี่ถือว่าหรูแล้วนะครับ ถ้ามีแต่ 14 นี่กระโดดตบมือได้เลยนะ เพราะว่าผมขับเองยังไงก็ 12 13 วนอยู่แค่นี้นะ ถ้าอย่ามาถามหาความประหยัดน้ำมันกับ CX-3 นะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ทราบเลย อาจจะกินนิดนึง แต่ว่าข้อดีคือสามารถเติม E85 ได้ E85 ก็น้ำมันถูก แต่ว่าอาจจะหาปั๊มเติมยากสักนิดนึงถ้าออกต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่า ตัวนี้มันรองรับ E85 นะจ๊ะ ก็แจ้งไว้ให้ทราบเท่านี้ โดยภาพรวมขับสนุกมุดมัน เป็นรถ crossover ที่ ถ้าเป็นวัยรุ่นสายซิ่งสายมุด แบบวัยประมาณผมอย่างเงี้ย ถูกใจแน่นอน แล้วก็การปรับมาครั้งนี้ รูปลักษณ์ดีไซน์ดูดีขึ้น โดดเด่นมากขึ้น ภายนอกมันเป็น two-tone หมด แล้วก็ภายในที่ให้มาก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันดูดีขึ้น ตัวเบาะเนี่ยผมชอบนะ ผมยังคิดในใจเลยเอาคันที่บ้านผมเนี่ยไปสับเบาะตัวใหม่นี้มาใส่ได้ไหมมันเท่ดีนะครับ และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของ New Mazda CX-3 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะ จุดเด่นเลยก็คือในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ตัวเกียร์ที่เป็นแบบ Torque Converter 6 speed นะ เป็นรถที่ขับสนุกมุดมันมีความคล่องตัวสูงนะ แม้ว่าในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอาจจะสู้เพื่อนๆในกลุ่มนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มนี้ตอนนี้เป็นระบบไฮบริดเป็น eHEV เป็น e-Power กันหมดแล้ว แต่ว่า Mazda เขาก็ยืนหนึ่งในเรื่องของความแรงความสนุกในการขับขี่ เป็นเครื่องเดียวในคลาสที่ให้มาเป็นแบบเบนซิน 2.0 ลิตร 156 แรงม้า แรงบิด 204 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีด torque converter นะครับ ขับสนุกมาก ๆ นะ ถ้าใครเพื่อน ๆ มีโอกาสได้ไปทำการทดลองขับ ผมบอกเลยว่าที่ผมพูดไปเนี่ยไม่เกินจริง มันขับสนุกจริง ๆ และครั้งนี้ได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัย i-Active Sense เพิ่มเติมขึ้นมากับราคาที่อาจจะสูงไปสักนิดนึงนะ รุ่นท็อปสุด Sport Lux 970,000 บาท เกือบเกือบ 1 ล้านบาทไปแล้ว แต่ถ้าคุณซื้อตอนนี้โปรโมชั่นในเดือนตุลาคม รวมไปถึงโปรโมชั่นที่จะเกิดขึ้นในงาน Motor Expo นะครับ จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance แล้วก็ได้ในเรื่องของ Mazda Care 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว Mazda Care คืออะไร Mazda Care ก็เหมือนกับ BSI ของ BMW นั่นเองนะครับ ซื้อไปขับอย่างเดียว เติมน้ำมันอย่างเดียว เข้าศูนย์ฟรีนะครับ ทุกระยะจนกว่าจะครบ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนั่นเอง เรียกได้ว่าไอ้ของแถมเนี่ยทำประกันภัยชั้น 1 Mazda Care แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยมูลค่ารวมเกือบเกือบ 60,000 บาท ก็เอาไปหักลบกับราคาของตัวรถเอาละกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้การปรับปรุงการพัฒนาการ change อีกครั้ง ครั้งนี้ก็น่าสนใจนะครับ ยังเป็นรถที่ขับสนุกอยู่นะครับ ได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้การตกแต่งภายนอกภายในที่มันดูโดดเด่นโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วย หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ